สวัสดีครับ สาระพันคลิปวันนี้วันที่ 2 ธันวา 67 นะครับ เดือนสุดท้ายของปี 67 นะครับ แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามา อยากดู เขาเรียกอะไรอ่ะ ไดอะแกรม ยามาฮ่าฟินนะครับ ผมก็ดูแต่เอกสารที่ได้มาจากไฟล์นะครับจาก กูรูผู้รู้นะครับท่านหนึ่ง หาไม่เจอจนไปเจอในวงจรรวมนะครับเป็นปลั๊กของ ECM นะครับ บางทีใช้ภาษาจะคุ้นเคยกับ Honda นะครับ ภาษามัน ไม่เหมือนกันนะครับ Yamaha เขาไม่ได้ทำเป็นหน้ากระดาษมาเป็นไดอะแฟรมนะครับแต่ว่า ก็ใส่สีสายมาให้นะครับ ของปลั๊ก กล่องของกล่องนะครับดูหูนี่เป็นหลักเหมือน คล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะครับตำแหน่งสีสายไฟนะครับของ กล่อง CDI แต่นี่มัน ECU นะครับสมองกล สายสีอะไรเข้าช่องไหนนะครับ แล้วมันไปไหนผมก็เขียน แยกออกมาเป็นปากกาถ้าเขียนตัวใหญ่กว่านี้เลอะเดี๋ยวฟังผมอ่านไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆก็ได้ตำแหน่งสีสายไฟที่เข้าไปนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณ YouTube นะครับที่ให้โอกาส ผมได้แบ่งปันนะครับ เพื่อ ให้ท่านแฟนคลับทั้งหลายในช่างนะครับหรือ นักเรียนนักศึกษาที่จะเรียนรู้นะครับ เข้ามาเอาความรู้ไปแก้ปัญหา หรือไปทำมาหากินได้นะครับ YouTube ส่งเสริมให้มี Affiliate จาก Shopee ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะวาง เครื่องไม้เครื่องมือนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น คิดว่าน่าใช้ นะครับ จำเป็นต้องซื้อบางทีเครื่องมือพิเศษมันเยอะนะครับ จะได้ผมว่าจะลงบล็อกไฟฟ้านะครับให้แล้วก็อันไหนที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ถ้าท่านอุดหนุน Shopee ก็จะเกิดเปอร์เซ็นต์เป็นเงินที่น่าภูมิใจนะครับ บาท2บาทมันก็ดีใจนะครับ เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ยูทูบเบอร์นะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ มีการขายยาโฆษณาด้วยนะครับ ช่องทั้งหมดมีนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แถว 3แถวคูณ11ก็คือ33ช่องนะครับ ถ้าเอาหูล็อก กล่องนี่เป็นหลักนะครับ อันนี้จากกล่อง ECU เลยนะครับ เอาช่องแรก ช่องแรกนี่ขาวดำ ขาวดำนี่เป็นกราวนะครับกราวของหลอดไฟหน้านะครับกับ ไฟเตือนไฟสูงนะครับ ก็จะต่อไปที่ขั้วหลอดไฟหน้านะครับรุ่นนี้ใช้ ECU ควบคุมไฟหน้านะครับ ตามวงจรที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าไปลงกราวที่โครงนะครับ ลงกราวที่กล่องนะครับไฟหน้า โดยใช้ไฟ สองแหล่งจ่ายทั้งแผ่นชาร์จและแบตเตอรี่ทำให้ไฟมันเสถียรนะครับ ไม่วูบวาบตามรอบเครื่องนะครับออกแบบดีนะครับเนี่ยออกแบบดี ช่องที่สอง แดงดำ บางทีผมก็ดูเหมือน ถ่ายสารสีมามันไม่ชัดเจนนะครับหากมันเป็นสีอื่นก็ขออภัยนะครับ อย่างเช่นแดงกับ ส้มอย่างนี้นะครับมันใกล้เคียงกัน อันนี้ไม่ใช่แดงนะครับเดี๋ยวผม ลืมไปผมใส่อักษรมาด้วย โทษทีครับไม่ใช่แดงดำนะครับส้มดำ ช่องที่สองส้มดำก็คือไปหัวฉีดนะครับ เป็นที่ลงกราวของหัวฉีดนะครับ หัวฉีดมาลงกราวช่องที่สองนะครับแถวบนนี่นะครับ ช่องที่สามนะครับ ดำขาว อันนี้ขาวดำกับดำขาวอย่าสับสนนะครับ ดำขาวนี่เป็นกราว กาวไปต่อร่วมลงโครง ก็ที่ต่อร่วมลงโครงกราวนะครับ ก็ มี3เส้นนะครับที่ต่อรวมกันที่เท่าที่ดูวงจรนะครับมีดำขาว ดำแดงนะครับ นี่ แล้วก็ดำเฉยๆนี่คือกราวเข้าไปในกล่องอยู่ช่องนี้นะครับเดี๋ยวไล่ไปทีละช่องนะครับ อันนี้ สรุปว่าส้มดำอันนี้ขาวดำอันนี้ดำขาวนะครับ กราวนะครับ ช่องที่4เขียวแดงนะครับ ไม่ใช่นะครับผม มันเป็นเทาแดงนะครับ GR Grey เทาแดงนะครับ เผอิญแต้มสีผิดนะครับตรงนี้เป็นเทาแดงนะครับ เท่าที่ผมไปเขียนมานะครับนี่ GR ทับ R นะครับ Gray เซนเซอร์วัดปริมาณออกซิเจน เห็นไหมครับภาษา ก็คือออกซิเจนเซนเซอร์นะครับถ้าเป็นเวฟ 110i ถ้าเป็น Honda นะครับ สีมันถ่ายเอกสารมาผมก็เพ่งสีนะครับแล้วก็ใส่ผิดนะครับ ก็เลยจริงๆแล้วมองไปมองมาแว่นขยายส่องดูแล้วมันเป็นเทาแดงนะครับ ก็คือออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์เขาจะติดตั้งไม่เหมือนกันที่สุดนะครับมันลิขสิทธิ์ของใครของมัน อย่างเช่นซูซูกิก็จะไปติดอยู่กลางท่อไอเสียอย่างนี้นะครับ ฮอนด้านี่เขาติดอยู่หลังวาล์วเลยนะครับวาล์วไอเสียเลย ก็ตรวจจับปริมาณออกซิเจนนะครับ ช่องต่อไป สีน้ำตาล ตัวนี้เป็นไฟมาเลี้ยงกล่องไฟจากฟิวส์ 7.5 แอมป์นะครับ สายเมนไฟจากเมนมาเลี้ยงกล่องนะครับ 12 โวลต์ ถ้าเป็นเครื่องหมายคูณ กากบาทอย่างนี้ก็คือไม่มีสายนะครับ ไม่มีเป็นช่องว่างนะครับ ต่อไป ดำน้ำเงิน ดำน้ำเงินกับ สายสีแดงนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ เป็น มาจาก pulser coil นะครับ pulser coil เป็นเซ็นเซอร์ด้วยเป็นเซ็นเซอร์จับ รอบเครื่องยนต์นะครับ บอกตำแหน่งของลูกสูบได้หมดนะครับเป็น pulser coil สร้างไปให้ กล่อง CDI กล่อง CDI มันก็อยู่ในนี้นะครับอยู่รวมกับ ECU เนี่ยนะครับ pulser coil นะครับ2เส้นรุ่นนี้ Yamaha ฟิน นะครับก็มีน้ำ ดำน้ำเงิน ดำน้ำเงิน กับแดงนะครับ มันอยู่ใกล้กันเนี่ยครับ ช่องนี้ว่างช่องต่อมาน้ำเงินดำเห็นไหมครับ ดำน้ำเงินกับน้ำเงินดำไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ดำคาดน้ำเงินอันนี้น้ำเงินคาดดำนะครับ ตัวนี้เป็นที่ลงกราวของปั๊มติ๊ก นะครับ น้ำเงินดำ แล้วก็ว่างแล้วก็ อันนี้สีส้มนะครับ ไปคอยหัวเทียน ยามาฮ่าสีส้มอยู่แล้วนะครับคอยหัวเทียน เป็นที่ลงกราวของคอยหัวเทียนนะครับ ไฟไปเลี้ยง หัวเทียนไอคอยหัวเทียนนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนเป็นเมนใช่ไหมครับแล้วก็ มาลงกราวให้กล่องลงกราวให้ สีส้ม นะครับ หมดไปหนึ่งแถวแถวที่สองช่องนี้ว่างว่าง ช่องนี้ นะครับ สีถูกต้องไหม ดำน้ำเงิน มีดำน้ำเงินอีกแล้ว เหมือน pulser coil เลยนะครับเท่าที่ดูสีเดียวกัน แต่เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ อากาศเข้านะครับ เป็นที่เซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะอยู่ปีกผีเสื้อช่วงนี้นะครับ ก็มี 16 17 18 ตามเอกสารนะครับ ตามวงจรนะครับมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับดูสีต่อไปสีเหลืองนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับลิ้นเร่งเห็นไหมครับมันก็อยู่ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ อันนี้ดำน้ำเงิน เซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิอากาศเข้านะครับ และต่อมา เซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศเข้าเห็นไหมครับภาษาเป็นภาษายามาฮ่าเขา มันก็ ถ้าเป็น Honda เรียกอะไร มันก็อยู่รวมๆเหมือนกับ Honda นะครับชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับก็จะมี3เซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับ เรือนลิ้นเร่ง ตรวจจับปีกผีเสื้อนะครับลิ้นเร่งนะครับ เซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิอากาศเข้า วัดอุณหภูมิแล้ววัดแรงดันนะครับ อากาศเข้าแรงวิ่งผ่านเซ็นเซอร์มากน้อยเพียงใดนะครับกล่องก็จะรู้ก็ มีผลกับประมวลเหตุการณ์ฉีดน้ำมันนะครับส่งข้อมูลไป ให้หัวฉีดลงกาวมากน้อยนาน เท่าไรนะครับ สายก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ3จุดแล้วว่างนะครับว่างช่องนี้ว่าง ช่องนี้ก็ pulser coil แดงอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ว่างตลอดนะครับแถวที่2จบไป แถวที่3อันนี้ ดำแดงนะครับ ดำแดงกราวไปต่อร่วมกัน ลงโครงนะครับ ต่อลงโครงกับ ดำขาวนะครับ แล้วก็ดำ3อันเลยต่อรวมกัน เท่าที่ดูวงจรนะครับ เขาคงมีเหตุผลของวิศวกรที่ออกแบบนะครับช่องต่อมาสีเขียวนี่ เป็นที่ลงกราวของขั้วตรวจสอบนะครับขั้วตรวจสอบเป็นอย่างนี้ มี3เส้นนะครับขั้วตรวจสอบมีแดงมีดำมีเขียว ขั้วตรวจสอบ ขั้วตรวจสอบอยู่ตรงไหนของตัวรถเหรอ เดี๋ยวเราเปิดดูให้นะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ สีอะไร พูดไปแล้วนะครับเซนเซอร์ ดำน้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินเซนเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศเข้านะครับ ต่อมาเป็น น้ำตาลขาว ชมพูขาวนะครับชมพูขาว ประเอิญปากกาสีชมพูไม่มีนะครับชมพูขาวนะครับช่องที่4นะครับแถวล่าง ต้องขออภัยนะครับเป็นชมพูขาวแล้วก็นั่งเพ่งวงจรอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูว่า เขาถ่ายเอกสารมาสีเป็นยังไงแล้วผมบอดสีหรือเปล่านะครับ ก็ ชมพูขาวเส้นนี้เป็น เซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศเข้า นะครับก็อยู่ชุดเรือนลิ้นเร่งเหมือนกัน เซ็นเซอร์ตัวต่อไปนะครับ แถวล่างก็สรุปว่าแถวล่างมี ground เส้น มุมตัวแรกเป็น ground นะครับดำแดง แล้วก็ขั้วตรวจสอบ แล้วก็เซ็นเซอร์1 2 3 3เส้นเลยนะครับ สามสีนี้นะครับแถวล่างเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็ว่าง อันนี้สีอะไรสีน้ำเงิน ดูสิครับบอร์ดสีดำ เซ็นเซอร์วัดอากาศเข้าอีกตัวหนึ่ง สีดำหรือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ พอเขียนย้ำหนึ่งกลายเป็นดำเลยแล้วก็ว่าง ช่องต่อมา เขียวเหลืองนะครับ ก็ไฟ FI นะครับไฟ FI เขียวเหลืองเส้นนี้ ภาษา Honda ไฟ FI ไฟภาษา Yamaha ไฟเตือนปัญหาเครื่องยนต์ ก็ ให้หลอดไฟมาลงกราวที่นี่ นะครับ ก็เมนธรรมดาเมนน้ำตาลแล้วมาลง ground นี่นะครับแล้วก็ว่างแล้วก็ดำ ground จุดนี้คือ ground นะครับ ผิดพลาดสีประการใดขออภัยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ว่าเขาถ่ายเอกสารมาถ่ายสีมานะครับเป็นยังไง ดูไม่ออกนะครับแล้วข้อมูล ก็ไม่ใส่อักษรย่อสีมาให้นะครับก็เลยผิดผิดถูกถูกนี้ก็ขออภัยนะครับ แต่ก็ไม่หนีกันเยอะนะครับ ยังไงคอมเมนต์มาอีกรอบนะครับ นี่นะครับที่ผม พยายามคัดออกมานะครับจากวงจรรวมนะครับมันเป็นถ่าย เอกสารสีมาแบบนี้นะครับ บางทีเครื่องถ่ายเอกสารหรือหลายๆเหตุผลนะครับ ก็อาจจะผิดผิดถูกถูกแต่ว่า ถูกแน่ 80% นะครับ นี่ขั้วตรวจสอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่นี่สวิงอาร์ม อันนี้เห็นไหมครับ ฝาเติมน้ำมันเครื่อง ก็อยู่ ใกล้ๆแบตเตอรี่นะครับขั้วตรวจสอบ ยามาฮ่าฟินนะครับประมาณนี้ครับถ้าไม่ได้คอมเมนต์ก็ไม่รู้จะถ่ายทำมายังไงก็พยายามแกะสีสายช่องให้ดูแล้วนะครับ ขอบคุณ แฟนคลับที่คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปต่อไปเป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ การรีเซ็ต เวฟ125หัวเถิก 125i รุ่นแรกนะครับ ผมนึกว่าผมลงไปแล้ว ก็อาจจะหาไม่เจอเดี๋ยวซ้ำให้นะครับ หรือว่าผมลืมลงนะครับ ยามาฮอนด้า เวฟ125i รุ่นแรกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ